วันนี้เราได้ถึงเวลาที่จะเอาม่านลงมาซักนะคะ ค่อยๆขึ้นนะคะ เราก็อายุเยอะแล้ว ค่อยๆจับ นะคะ เพราะว่า อย่างน้อยบ้านเลี้ยงแมวขนมันจะปลิวไป จับอยู่ข้างบนนะคะ จับอยู่ข้างบน แล้วเวลาเราทำความสะอาดข้างล่าง เวลาโดนม่านขนมันก็จะปลิวลงมานะคะ เอ่อบ้านที่เลี้ยง มีสัตว์เลี้ยงขนเล็กๆอย่างนี้ฮะเขาจะปลิวโดยที่เราไม่รู้ตัว จะไปจับอยู่ขอบม่านข้างบนนะคะ ที่เขาจับจับจีบจีบม่านนะคะ เขาจะเก็บขนได้ดีนะคะ อย่างน้อยทำความสะอาดสักเดือนละครั้งนะคะ เอาลงมาหรือไม่งั้นก็ดูดฝุ่น ถ้าเราไม่ซักแล้วก็เอาเครื่องขึ้นไปดูดได้นะคะ แต่ยายการก็ ก็แบบทำง่ายๆนะคะ เพราะว่า ถือว่าเราไม่ได้ใช้มือซักเนาะ เราแกะลงมาก็เอาขอออกแล้วเราก็เอาใส่เครื่องนะคะ เดี๋ยวแห้งแล้วเราก็ เอามาเกาะใส่ สะอาดด้วย เราก็ได้เช็ด เช็ดไอ้ราวม่านด้วยนะคะ ก็ เป็นงานของ แม่บ้านที่จริงๆแล้วเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ให้ทำหรอกนะคะ มันปีนขึ้นข้างบน แต่ยายการก็มีน้ำใจที่ว่า เราอยู่บ้านกลางวันเจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ เราก็อยู่เงียบๆของเราก็ทำความสะอาดเสร็จให้น้ำแมวเสร็จ เออทำอะไรน่าก็ไปเอาม่านลงมาซักนะคะ มันเป็นมันเป็นงานที่ เอ่อ เราทำด้วยน้ำใจนะคะ อันนี้นะคะ จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ของเราด้วยนะคะ การซักม่านทั้งบ้านเนี่ย เขาจะต้องมีคนมาทำความสะอาดต่างหากนะคะ แต่ยายการทำให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ อยากทำด้วยใจว่างั้นเถอะ อายุมากแล้วถ้าเราทำได้เราก็ทำนะคะ เพราะว่ามันต้องปีนด้วยนะคะ ถ้าเวียนหัวเราก็ทำไม่ได้นะคะ พอดีวันนี้ เอ่อมี ร่างกายที่สมบูรณ์ดีไม่เวียนหัวไม่อะไร ถ้าเวียนหัวเราก็คงขึ้นไม่ได้นะคะ ขึ้นขึ้นไปสูงๆมองลงมาอาจจะตกลงมาก็ได้นะคะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ไม่มีใครดูแลนะ อืม เราต้องระวังตัวด้วยนะคะ อะไรอะไรเกิดขึ้นมาก็ไม่อาจจะไม่คุ้มก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ไม่ระวังตัวเราเองนะคะ อย่าประมาทชีวิตนะคะ เราอันนี้เราทำได้เราก็ทำนะคะ จริงๆแล้ว อืม อายุขนาดนี้แล้วเราแยกแยะได้เนาะ อะไรทำได้เราก็ทำ ทำไม่ได้เราก็ไม่ทำนะคะ แยกแยะไปนะคะ น้ำใจมันกินไม่หมดนะคะ จะมีเงินสักเท่าไหร่ถ้าไม่มีน้ำใจ เงินใช้หมดแล้วไม่มีคนหันกลับมามองเราก็ได้นะคะ การมีน้ำใจเนี่ยมันกินไม่หมดจริงๆ น้ำเย็นแช่ไว้ในตู้เย็นกินทุกวันก็หมดนะคะ แต่น้ำใจที่เย็นๆที่ มีน้ำใจเนี่ยมันมันใช้ไม่หมดจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้น ยายการก็เลย มีต้นทุนน้อยแต่น้ำใจเยอะนะคะ <laughs> เห็นไหมคะเนี่ยยายการตรงนี้มันโซฟามันหนักมากที่แรกยายการยังลากโซฟาออกมาไม่ได้ยายการก็ปีนขึ้นไปนะคะ ปีนขึ้นไป เอาสีขาวออกมาซักพร้อมกันก่อนเพราะว่าสีขาวมันจะบางนะคะ ถ้าใส่สองผืนมันก็จะน้อยเกินไปก็เลยต้องไปเอาม่านม่านด้านในสีขาวมาซักสี่สี่ผืนรวมเป็นหนึ่งตู้นะคะ นะแล้วก็เก็บเอาขอออกนะคะ เนี่ย ก็เลย ต้องต้องทำนะคะต้องทำเพื่อความสะอาดขนแมวที่ไปจับอยู่ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ ต้องให้ขนแมวที่ข้างบนเราได้เซ็ตเช็ดขอบม่านด้วยขนแมวก็จะได้ไม่ร่วงลงมานะคะความสะอาดก็จะได้สะอาดดีไม่เป็นอันตรายกับ กับการหายใจเข้าไปในปอดของเราด้วยนะคะ เพราะว่า ขนแมวเนี่ยนะคะจะจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะเป็นเป็นเหมือนสุญญากาศเลยนะ อืม เราเช็ดเราถูเสร็จแล้วลองเอามือไปลูบตรงตามโต๊ะตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะติดนิ้วมือเราออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะ ระวังให้ดี อย่าประมาท ตัวเราด้วยนะคะ เราต้องดูแลตัวเรา การดูแลตัวเราให้ดีแข็งแรงดีเราก็จะมีเวลาที่จะดูแลคนอื่นได้นะคะก็เหมือนความรัก เรารักคนอื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ ใครจะรักเราหรือไม่รักเราเราก็ไม่ว่าเพราะฉะนั้นความรักที่บริสุทธิ์มันจะทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขและสบายใจนะคะ มีแต่ให้ ให้ความคิดที่ดีให้กำลังใจที่ดี นะคะแต่เรื่องเงินเนี่ยไม่มีนะคะ <laughs> เรื่องเงินยายการไม่มีนะคะเออมีเอาไว้ใช้ ประจำวันค่ะ ถามว่ามีตังไหมมีค่ะมีตังไม่ขาดเลยค่ะ <laughs> แต่มีไม่มากเท่าคนอื่นนะคะสักวันก็คงจะมีสักวันต้องเป็นของเรา เนาะเออ มันสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราใช่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นความสะอาดนี่ต้อง ต้องสะอาดนะคะ ไม่ว่าใครก็ตาม การดูแลความสะอาด อย่าให้มีฝุ่นมีอะไรนะคะ มันเข้าไปในจมูกเข้าไปในลมหายใจของเรา มันก็จะเป็นแบคทีเรียได้นะคะ เพราะฉะนั้น ยายการก็ ขยันได้ขนาดนี้พอพอทำได้นะคะทำได้ แต่ถ้ามากกว่านี้ยายการคงจะจะจะเกินกำลังแล้วแหละ เพราะว่ายายการอายุเยอะแล้ว นะคะ อันนี้ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เอามาให้ท่าน เอามาให้ผู้ชมดูนะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะ <laughs> ความความยุ่งของยายการนะยายการยุ่งของยายการเองอะนะ <laughs> เออเจ้าของบ้านก็ใจดีนะ เอ๊ยายการก็ว่ายายการทำไอ้ ตอนนี้มัน มันมันทำไมถึงปีนสองรอบยายการไม่รู้เลยนะยายการตัดออกไม่ได้นะ <laughs> ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ ยายการมีมีมาให้ดูแค่นี้นะคะ อันนี้เป็นผลเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วๆไปด้วยนะคะ ต้องระวังนะคะ จะขึ้นจะลงต้องดูดีๆนะคะ เกาะดีๆนะคะเดี๋ยวตกลงมาไม่มีใครรับนะคะ อืมอายุเยอะแล้วนะคะ เสียหายหลายแสนนะคะ